ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อาจารย์สมหวัง ก็ได้ พระนาคปกนะครับที่อาจารย์ได้นิมิต อ่า ก็ได้แล้วนะครับมื้อนี้ อ่าตอนนี้เทวดา อ่าเพิ่นก็ได้มาลอยล่องนะครับ อยู่ที่อาจารย์นี่ จุดเทียนไว้ แล้วก็เอาพระนาคปกมาตั้งไว้ ครับ นี่ได้ครับดวงเทพดวงธรรม ผู้เพิ่นสิได้ซอยเฮาชาวโลกสุขุสุคน ครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ นะครับ ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อครับ อาจารย์กา ปู่แปดศอกก็ได้เข้ามาบอก อาจารย์ อาจารย์ก็ฝันดี เออเพิ่นบอกอาจารย์ว่าบวงสรวงวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อ อาจารย์ก็สิได้บวงสรวง ขอโชคลาภ ฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุคน นะครับ ในนิมิตของอาจารย์ฝันตองวดคือฝันเห็นปูไล่ ปูไล่ เพิ่นเอาติ๊บเข่าครับมานั่งกิน ให้อาจารย์เห็น อาจารย์เลยถามโอ้ปูไล่กินข้าวกับหยังน้อ ปูไล่ เพิ่นกับบอกอาจารย์ว่า กินข้าวกับย่างปลาดุกไงมากินน้ำกันบ่ อาจารย์ก็ได้บอกว่าเอากินก่อนแล้วเด้อ ให้ปูไล่กินก่อน ครับ ปูไล่เพิ่นก็ได้กินนี่แหละคือความฝันตองวดของอาจารย์ อาจารย์ก็ตีออกมา อ่าห้าแปด ครับ ห้าแปด หรือ อ่า เก้าแปด เก้าห้า ครับพ่อพี่น้อง คันนั้นก็สิเป็นหนึ่ง แปดห้า หรือหนึ่งห้าแปด ครับ และก็ ด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ อาจารย์ในนิมนต์ ปู่เสียเพิ่น ก่อนที่ปู่เสียสิมาอาจารย์ก็มานอนมือแรกฝัน ฝันว่าผู้หญิง มากันสี่คน แต่แม่ ผู้เฒ่าก็คือเป็นแม่ ลูกสาวอีกสามคนดีใจว่าอาจารย์ได้กลับมาสถานที่ ที่เฮาได้ซอยกันสร้าง เทฐานเจดีย์หลวงตามหาบัว แล้วก็ได้ ทางกรุงเทพคุณหมอเพิ่นก็ได้เอาพระนาคปก ได้มา ถวายให้ครูบาอาจารย์อยู่ณสถานที่ตรงนี้ คือสถานที่ตรงนี้ก็ได้ให้หวยอาจารย์ อาจารย์ยังค่อยได้มาสร้าง เพิ่นได้ให้อาจารย์ ที่อาจารย์มานอนที่แรกปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ห้าแปด อ่าแล้วก็หนึ่งหกเก้าครับพ่อพี่น้อง อ่าค่ะหลายๆคนที่โชคดี ชาวโลกโชคดี เอฟ ซี โชคดีอาจารย์ก็ดีใจภูมิใจ กับพ่อพี่น้อง ครับ อากา อาจารย์ก็ตี อ่าผู้หญิงสามคนก็คือสาม อ่าเพิ่นตายแล้วก็เป็นศูนย์แม่ก็เป็นเก้ามันก็เป็นสามศูนย์เก้า ด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นมาขอโชคลาภอยู่ที่โบสถ์กับเป็นตัวเดียวกัน ครับกับศูนย์สองครับพ่อพี่น้อง นะครับ เฮาก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง เพื่อจังไดเฮาโชคดี ร่ำรวย เอานิมนต์นะปู่เด้อนิมนต์ให้โชคให้ลาภ เอ่อ กับชาวโลกเฮากับพ่อพี่น้องเฮา เอานิมนต์ใหญ่ๆเด้อปู่เด้อนิมนต์ใหญ่ๆโอ้ย สองพระองค์ ที่เพิ่นได้มา อืม ให้โชคให้ลาภเด้อปู่เด้อให้เป็นบุญเป็นบารมี ครับ ครับกันที่ออกตัวนี้อีหลี เอานิมนต์เด้อปู่เด้อ กันที่ออกตัวอยู่ในโบสถ์ก็คือ สามศูนย์เก้าสองศูนย์ เอาปู่เอา เอานิมนต์นิมนต์ครับนิมนต์ปู่นิมนต์ สร้างบุญสร้างบารมี นี่ เอาใหญ่ๆปู่ใหญ่ๆ ครับฝากไปพี่น้องนะครับเด้อครับ นี่แหละครับคือปู่แปดศอกเพิ่นได้มาลอยล่อง โอ้ยเป็นอนุสงส์ผลบุญ ครับพ่อพี่น้องเอาปู่เอ้ย งวดนี้ให้ตรงๆเด้อ ให้เป็นบุญเป็นบารมีได้ขึ้นนี่เด้อ ฝาก ลูกฝากหลานปู่แปดศอกเด้อ อาจารย์ก็สิได้เอาฝากให้ ฝากลูกหลานปู่แปดศอกให้โชคดีสุขุสุขคน ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญ โอ้ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อครับเด้อปู่เด้อ อ้าวพ่อแม่พี่น้องได้เห็นบ่น้อวันนี้น้อ เอ้ ไฟฟ้าอาจารย์กับบ่มีเด้อบาดนี้เห็นแต่ แสงเทียนกับปู่เพิ่นมาลอยล่อง ว่าสิเอาหวยเบิ่งก็สิบ่เห็น <coughs> เห็นบ่น้อ เอานี่เด้อนี่เด้อพ่อพี่น้อง ครับหวยอยู่ในโบสถ์ ก็คือสามศูนย์เก้านะครับสามศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์สองครับ อืมศูนย์สอง และตรงนี้ตรงอาจารย์ฝันเห็นปูไล่อาจารย์ก็ได้ตี หกเก้าห้า แล้วก็ห้าเก้าห้าศูนย์ ครับ เก้าห้าศูนย์เด้อพ่อพี่น้องอันนี้ก็คือเก้าแปด ตัวสุดท้ายนี่ก็คือเจ็ดเก้า เอาพ่อพี่น้องครับลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อ เอออาจารย์ก็อยู่ กุฏนี่ละ ไฟก็บ่มี เอ ได้ไต่ดวงเทียนให้พ่อพี่น้องได้เบิ่ง จังได้ก็ฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน อาจารย์สมหวังก็ให้ คำมั่นสัญญากับปู่แปดศอกเพราะว่าเพิ่นสิได้ซอย พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อ เพิ่นให้เฮ็ดหยังสร้างหยังอาจารย์ก็ได้เฮ็ดได้สร้างให้ ให้เป็นบุญเป็นบารมี มื้อวันที่ อ่ายี่สิบ เจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเฮาก็สิได้ขอ อ่าเฮาก็สิได้บวงสรวง เพราะว่าปู่เพิ่นก็มาบอกอาจารย์แล้ว ว่าให้บวงสรวง ครับขอโชคลาภจากปู่แปดศอกให้เพิ่นได้มาย้ำ ครับกับพ่อพี่น้อง ให้เพิ่นได้มาย้ำกับพ่อพี่น้องเด้อ ครับนี่คือ เป็นบุญเป็นบารมี เพิ่นก็ลอยล่องนะครับ อ่า อันองค์นี้ก็เป็นพระที่อาจารย์ได้ขึ้นมาได้ครับเด้อ ที่มีคนเอามาให้ ในนิมิต ก็ได้เข้ามาหาอาจารย์ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ครับจังใดก็ขอให้โชคดีสุขุสุคน อาจารย์สมหวังกะ ขอให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภร่ำรวย มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลน่องทองไหลมาเด้อ สาธุรวยรวยสาธุรวยรวย